โอเค เข้าออกอะ เข้า Grow a Garden ดีกว่า ไปดูกันนะครับ นี่รหัสใหม่ผมนะครับ โทรศัพท์คนละเครื่องกันเลยดูดิ โปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมเดียวกันนะครับ ไม่ใช่โปรแกรมหรอก มันเป็นโปรแกรมอัด มันไม่เป็นโปรแกรมเนี่ย แต่มันไม่ใช่อัด พูดอะไรกู อันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล ผมนอนโรงพยาบาลนะครับ จะพูดทำไม ตอนอื่นเราต้องมาซื้อแครอท อยากเล่นใหม่มานานแล้วแหละแต่ไม่กล้าลบรหัสตัวเอง ไม่กล้าลบ Roblox ไปสอนแล้วนะครับ แล้วก็แหลก อุ้ย เอ้ยเด็กกำนี่ใช่กิจกรรม ไม่น่าใช่ ที่ปลูกแครอทนะ เอ๊มีชิปเมนต์ด้วยอะไรไม่รู้ แครอทโตแครอทโต เก็บแล้วเก็บนะโอ้ ไหนได้เงินเท่าไหร่ 4 บาท 46พูดดิ โอเค ไปยูช็อป ได้เงินว่ะได้100 บาท เย้เย้ โอ้ย เดี๋ยวโอเค หายหมดหายหมด โห200ได้เงิน200ละ นี่ดีกว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ได้หมดเลย อีกอันเดียวนะ ต่อไปก็ซื้อแครอทมาอีกหนึ่งอัน เอามาปลูก แล้วเหลือเงิน2 บาท เอาไว้ซื้ออะไรไม่รู้ เอาไว้ดูเล่น2 บาททำอะไรได้2 บาทเอาไว้ให้เด็กอะเด็กก็ยังไม่เอาอะ แต่พี่เอาไปเถอะผมไม่เอา ผมสงสาร เอาใครเก็บแล้วไอ้อะไรวะ ชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้ โห ตอนนี้กูโคตรจนอะ ต้องพูดคำหยาบนะครับ เพราะไม่ได้สร้างเพื่อเด็กดู เด็กห้ามดู เด็กก็ดูได้แหละแต่มันมีคำหยาบมันไม่เหมือนกัน ไม่มีเตือนอะไรทั้งนั้นนะ แต่หน้าปกผมน่าจะสร้างมาหน่อยนะ คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบ เด็กที่ อายุต่ำกว่า 5 ขวบห้ามดู มันไม่น่าดูหรอก มันเล็บ ออกนะครับ ผมขี้เกียจออก อยากให้มีคนกดไลค์จัง ตอนนี้สวนเรายังกระจ้อยเล็กอยู่นะ ขโมยดีกว่า ขโมยได้ ขโมยได้ แต่ถ้ามี Robux กูขโมยได้นะ กดก็ไม่ได้ ดูทรงนี่เลื่อน แล้วมันบอกว่ากูไม่มี Robux Robux ไม่ใช่ Roblox โอ้ย สัตว์มากมาย เงิน 50,000 มันยาก รหัสผมมีตังค์ 2,000 ล้าน เฮ้ย เหลือ 3,000 วะ กูจำไม่ได้ วีน ช็อปรีแล้ว ดูกันนะ โอ้โห เขา แต่มีคนซื้อของให้ว่ะ เฮ้ย ก็เป็นของกากครับ นี่ สตรอเบอรี่ เอาเก็บ มันยังไม่โตเหรอ เฮ้ย กูอยากเก็บไว้วีน สตรอเบอรี่หรือดอกไม้ไม่รู้ หน้าตามันเหมือนดอกไม้จะไป เก็บได้แล้วมั้ง เก็บได้แล้วเนี่ย โอเค เอาแล้วเก็บไม่ได้อีกแล้วเหรอ โอเค เต็ม เก็บอีก กูเก็บอีกได้ มันเก็บอีกได้ เก็บในกระเป๋าไว้ในวีน โอเค เก็บ เก็บ เก็บให้ได้ เก็บแล้วทุกคน ขายของกันดีกว่า บูม นี่ โอ้โห เกือบชกหน้า ไร่หนึ่ง ได้ 100 ลืมจดราคาไหมเนี่ย มันน้อยจังเว้ย โอ้โห เก็บเต็มนี่มันเก็บไม่ได้เลย โอ้โห ขายเรื่อยๆ นะ แบบไม่มีตังค์ 400 ซื้อบลูเบอร์รี่ คือกากมากนะ 127 นะ ว้าว เฮ้ย เอาตังค์มาซื้อให้เราสองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน แล้วก็สตรอเบอรี่สี่อัน ตังค์เหลือ 8 บาท เอาไปซื้อน้ำ แล้วก็อีกกี่บาทไม่รู้ เอาไปซื้อเชี่ยอะไรไม่รู้ แครอทห้าอัน แค่นี้เอง สถานะได้ ต้องขายดิ มันก็ได้เยอะ กี่บาท อุ้ย 300 เยอะอยู่ ตัง 300 เซิร์ฟ ไปเซิร์ฟ ใครมีตังค์มากที่สุด แต่สวนมันก็เหนื่อยเลยนะ คนเล่นอยู่ให้ไม่เกี่ยวกู เดี๋ยวคนตังค์เยอะๆ มีตัง 300 อะไร เขาน่าจะเป็นผู้เล่นเก่านะครับ เราผู้เล่นใหม่ ไม่มีปัญญาซื้ออะไรเลย นอกจากขี้ คลิปตอนนี้ก็ 7 นาทีแล้วนะ ผมไม่รู้จะทำอะไรเลยนอกจากรอ ขี้เกียจตัด
ไม่มีผมคน
เขามีผมมีเวร
ข่าวใหญ่จ้า ข่าวใหญ่จ้า มีคนโดนหลอกไปแล้ว 10 คน
เฮ้ย ไอ้หนู พี่เอาหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่ง
ได้จ้า 40 บาทจ้า
ไอ้หนู นี่มันหนังสือพิมพ์ของเมื่อวานนี่หว่า
ข่าวใหญ่จ้า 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 โดนหลอกไปแล้ว 11 คน ข่าวใหญ่จ้า ข่าวใหญ่จ้า มีคนโดนหลอกไปแล้ว 10 คน
เฮ้ย ไอ้หนู พี่เอาหนังสือพิมพ์
อีดอกนมกูปลอม
อุ้ย สตรอเบอรี่ใหญ่เวร
ก็ปลอม กูเป็น AI กูปลอมทั้งตัว ดอกนมกูปลอม จิมมี่กูก็ปลอม กูเป็น AI
อุ้ย
ตัว ดอกนมกูปลอม จิมมี่กูก็ปลอม กูเป็น AI กูปลอม
มีกลุ่มเด็กนักเรียนจะโดดเรียนครับ ผมเนี่ยเป็นเด็กดี เลยไปฟ้องยามว่ามีคนจะโดด ยามก็เลยวิ่งไล่พวก
กี่บาท กี่บาท
ทำให้ไม่มีใครเฝ้าประตูโรงเรียน แล้วกูก็โดดอย่างง่ายดาย วันต่อมามีตรวจผมครับ เพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบกูอย่างมาก จะไปกลัวอะไร ก็ทำตามระเบียบ ตัดๆไปสิ เนี่ยผมเดินออกมาอย่างชิวๆเลย เพราะว่ากูใส่วิก <laughs> ตัดไปสิ มีกลุ่มเด็กนักเรียน
เฮ้ย ซื้อต้องซื้อนี่เลย มะเขือเทศนะ ตังค์ 100 ซื้อเพื่ออะไร ซื้อได้ซื้อได้ โอเค
เพราะว่าข้อยนั้นต้องการเจ้า เจ้าก็ซื้อแฮงแฮง ลาโซดาป๊อป ข้อยคิดถึงแต่เจ้าเด้อ เพราะว่าข้อยนั้นต้องการเจ้า และที่ข้อยดื่มเจ้าก็ซื้อแฮงแฮง
เลมอนโซดาป๊อป
เพราะว่าข้อยนั้นต้องการเจ้า และที่ข้อยดื่มเจ้าก็ อีลาโซดาป๊อป คอยคิดถึงแต่เจ้า
เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศไทย ประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัด แบ่งเป็น 6 ภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้
ถ้าคุณมีอิตาเลียนเบรนรอตมีเพลงแรปประจำกลุ่มของตัวเองก่อนฟังคนเล็กก็ติดตามชอบเพลงนี้
มีเลยอ่ะโอ้ยมันยังเละกับกูได้ไหมกูไม่มีอะไรเลย10 นาทีแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณมี